อันนั้นติดอีกแล้ว สี่หลังเรียงกันเลยครับ เร็วๆ หลังนี้ หลังนี้ก็มีอีก
กอง
หลังนี้ก็ติดสินี่ สวัสดีครับ มื้อนี้หมุนอุ้ยปุ้ยเลยครับผม มีฮอดนักวอลเลย์ทีมญี่ปุ่นครับ <laughs> ใช่ นักวอลเลย์ทีมชาติญี่ปุ่น เหยื่อฮวกนะครับ
เดี๋ยวมันคือกลางเนี่ย
พอละ เอาส่ำนั้นละ
มันมีขา
หนัก มันหนัก มันหนัก หั้นล่ะมันกินดี
เป็นแบบ
เดี๋ยวสูสิไปใส่เบ็ด สูสิไปตีวอลเลย์ ตีวอลเลย์ถ่ายนี่ได้ เดี๋ยวสิลงไปใส่ทางพี้ โอเคครับ ไปใส่เบ็ดเฮา ครับผม เฮาก็มาใส่แล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็มาใส่เก่า แต่ว่ารู้สึกว่าสิใส่ทับฮอยเก่าเพิ่นครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้บ่รู้ดอกว่าเพิ่นใส่เหยื่อหยังนี่ครับ มันเป็นฮอยเก่าคนใส่อยู่ แต่ว่าผมก็ใส่ทับฮอยไปเลยครับ ก็ลุ้นกันครับว่ามันสิหมานบ่ อาจเพิ่นสิใส่เหยื่อไส้เดือนเนาะ เหยื่อขี้ไก่เดือน แต่ว่าผมใส่เหยื่อฮวก ก็มีโอกาสคือกันครับ เดี๋ยวก็ลองเบิ่งกันแล้วกันครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวอีกหลาย ใส่ไปได้ประมาณห้าหลังครับ คนเดียวอีกหลาย น้องฟิวก็อยู่ฝั่งทางพุ้นครับ คุณน้องฟิว มากับน้องฟิวกับน้องฟองครับ พุ้นครับ น้องฟิวเห็นแต่หัวเหลี่ยมแมบๆ อยู่พุ้นครับ ไปครับ เดี๋ยวใส่ไปก่อน คุณผู้ชม อุ้ย ฝนไหม เป็นตาตกวะนี่ ตกว่าฝน สุดยอด อากาศดีครับ อากาศดี โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่เบ็ดก่อน ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วพุ้นครับ จากๆ จากๆ มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหลังเบ็ดเฮาหำ ฝนมาแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ เปียกแล้ว เริ่มเปียกแล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว เดี๋ยวแล้วบอกเหลือหกหลังกันบ่ โอเคนะครับพี่น้อง ฝนตกเข้าฮ่มกันนั่น เห็นเถียงนาเพิ่นไปเข้าฮ่ม ฝนมาแล้ว
เรียบร้อย
ครับพี่น้อง ว่าหั่นเนาะ วางข้าวแลงครับ ฝนมันตกบักแฮงครับ โทรศัพท์เปียกไปหมดเลยครับ กล้องนี่เปียกหมด มันถ่ายบ่ได้ครับ บัดนี้ก็เนี่ยครับ หัวก็เปียกๆ อยู่นี่ แสดงว่าบ่ทันแห้งแต่ว่าข้าวแลงมันบ่ ไปครับพี่น้อง ยามกันไป ได้ยินเสียงปลาบ่อนต่ำๆ ที่ไปบ่ เบิ่งหลังนั้นไหมครับ เมียเบิดวะ ไปโอ้ เบ็ดกูอยู่ไสวะ โอ้ นั่นนี่ติดปลาวะ หลุด โอ้ย หาว่าปลาคอป้อง บ่ ตัวซ้ำเอียงนี่ล่ะ อุ้ย หลุดจ้อย แม่งเอ้ย หลุด
ไม่ใช่ปล่อยปลาเว้ย ดีเรือไอ้
หลุดแล้วพี่น้อง บ่ มันสิหลุดอยู่แต่เก่าแล้ว ซ่างมัน ปล่อยตัวว่าหั่นครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เนิบๆ ตัวบักใหญ่เนิบๆ เอาเองนี่ อ้ายบ่เฮ็ดแล้ว อ้ายบ่ปล่อยหลุดแล้ว เอาแม่ บ่เห็นตัวปลาสิ ค่อยๆ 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 หลุดอีกซะเนาะ ตัวที่สอง ติดเรียงกันเลยเห็นมัน ค่อยๆ ค่อยๆ เย็ดนั่น อ้ายว่าแล้ว ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา โอ้ย โอ้ย ปลาขวม นี่เอาถุง เอาใส่
เบรกมันขีด
แตกเลยเนาะโอเคครับติดเลี่ยงกันเลยครับ ติดเลี่ยงกันเลยแต่ว่าตัวนั้นผมเห็นรุดครับไม่ได้อยู่เลี้ยงนี่ เลียงหลังเลียงหลังเลยโอเคตามหลังต่อไป นึบนึบปองปองมาปลาตัวนี้กันทำแล้วเนาะ หลุดไปวะแล้วท่านหลุดนี่ ท่านเม็ดดินมันนึบอยู่นี่ค่อยๆเอา นั่นมันสิหลุดก้อนลงไปเอาแล้วลงไปเอาปลาเห็นมัน ค่อยถอดคอยจับเสียกไล่ขึ้นมา กำเนียน เนียนเลย เห็นไหม โอ้ย เรียบร้อย ปล่อยปลาอีกแล้ว ปล่อยอีกแล้ว สองตัวมาตรฐาน
บ่ เอาอย่างนี้
อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าป่องมันสิปล่อยปลามันเดี๋ยวเห็นตัวปลา สิปล่อยปลาตัวนี้
ปล่อย
ฮะ
ปล่อย
โอ้ยไฟแอบไปแจงว่ะ นั่นเห็นมาปลาเห็นวันนะ เนี่ยเดี๋ยวเห็นยืนนะ เห็นไหมเห็นไหม จับหลักเห็นไหมได้ไหม โอ้ยใช่หมด จับขึ้นมาผม เอาใส่ถุงก่อนเลยเนี่ย เอาเดี๋ยวจะปลดจะปลดเอาใส่ถุงก่อนเอาปลาใส่ถุงก่อนจะปลดอันตราย จับไปแล้วตั้งสิวันนี้ เอา พ่อใหญ่ถึงหมดเลยดิ โอเคไฟถึงหมด ตั้งเสียเนี่ยหลังเข้าไป
บ่เห็น
พุ่นน่ะดินน้ำยุ่นไม่เห็นยังเด่นนี่ไหม ต้องไปเอานั่นน่ะ
ยังไปน้ำเด้อ
ค่อยๆนะ ดินน้ำยุ่นไม่เห็นตามันนี่ไหมขั้นเบ็ดตีนนี่นาวๆอยู่ ไล่เขาไปข้างเสียครับเสียไล่เขาไปเดี๋ยวสิรุดดิ้นคอเขาหนาปันได้หุ่งดึง ค่อยๆหุดขึ้นมา หลุดไปป่า โอ้โหไง กำเลยก็ได้กำแน่นๆ แล้วมันสลัดเบ็ดใส่ของกำข้อไปได้แน่นๆเลย ขึ้นมาดีๆก่อนขึ้นมาทั้งๆก่อน กำหันละ นั่นละ โอเคครับพี่น้อง
ปืด
เร็วๆพุ่นน่ะตัวหนึ่งติดอยู่พุ่นน่ะ นี่นะครับตัวหนึ่งติดอยู่นี่ค่อยๆเอาขึ้นมา ระวังหลุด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  ลากขึ้นมาลากขึ้นมาไอ้ดูมันงานนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ลากขึ้นมาเอาใส่ถุงเองมันเดินเข้าไป
ไปไปไป
นี่เหี่ยตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่งอยู่ทางไหนนี่ได้เสียงโอ้มันเดินกัด ที่เราขั้นเบ็ดอ่ะ หลุดไปหลุดไป อะไร อุ้ยมดแดงกัดให้ล่ะ เอาขั้นเบ็ดไปเห็น โอ้ยนี่ต่อมาเอาตัวนี้หำ นี่ตัวนี้ก็ดิ้นดับๆนี่ นี่พี่น้องอีกตัวนึง
ไปอีก
ฮะ
มึงกินอีก
นี่ยังก็
มึงกินอีก
กินเลี้ยงกันเลยติดด้วยนี่
แม่มึงกินอีกว่าไหนได้ยินเสียงอ่ะ
ใส่
ว่าหันมาหางเนี่ย
หลังใดอีก
หางเลย
สร้างมันเอาทีละโตกันมาลูกมดแดงกัด โอ้ยเอาขึ้นฟังกันตัวนี้เดี๋ยวหลุดเฝ้าเสียเฝ้าเสียเฝ้ามาเอาปลานี่ไหม โอ้ยไม่สิหลุดก่อนเอาขึ้นก่อนพี่น้อง จะเอาใส่หั่นก้อนมาเอาปลาตัวนี้ก้อนเอาใส่ในถุงเนี่ย มาเอาปลาตัวนี้ขึ้นก้อนเนี่ย เอาใส่ในถุงก้อนจะเพิ่งปลด มาเอาปลาตัวนี้ขึ้นจากน้ำก็มันสิหลุดแล้วเนาะ จังปลดจังปลด หมดกัดไอ้เนี่ยเอาขึ้นไปก้อนเนี่ย ค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวหลุดอีกก็ได้กินอีก จับเสียกไหมหูขึ้นมาไหม จำอย่างนั้น เอาหลอดตายเลยพี่น้องตัวหนึ่ง ไป หลังที่สามเลี่ยงนะครับนี่ครับ นี่ครับเลี่ยงกันเลยครับสามหลังเลี่ยงกันสี่หลังแมนซ้ำสี่หลังเลี่ยงกันเลยตัวนี้ผมดึงไปยุ่น เลี่ยงกันเลย ค่อยๆเอาขึ้นก่อน
อ๋อถอนเลยอ่ะ
เลี่ยงเลยนะจ๊ะเงื่อนดี
ถอนเลยอ่ะไอ้
ถอนนั่นแล้วมันโตไงนี่ตัวนี้คุณน่ะ ค่อยๆค่อยๆจับปลาจับปลาจับปลาก่อนกันอื่นน่ะ จับตัวปลาก่อนจับเนียนๆหลุดซะเนาะ เห็นบ่ใส่งามบ่ สามหลังเลี่ยงเลยเว้ยว่าจะถามเลยว่า
เนี่ยตัวกินเลึกๆหาว เออหมดกัดเออ
เอาใส่ถุงก่อนเอาใส่ถุงก่อนเอาใส่ถุงก่อน
เออ
เดี๋ยวผมพยายามให้มันสุดกันนะครับเดี๋ยวผมมาปลดน้อง อันนั้นติดอีกแล้ว
อยู่
สี่หลังเลี่ยงกันเลยครับเร็วๆหลังนี้ก็มีอีก
ไอ้หางนี่ เฮ้ย กง
หลังนี้ก็ติดสินี่ โอ้ยหลังนี้หลุดเอาหลังตัวนี้ก่อน นั่นแหละสี่หลังติดเอาจับปลาจับปลาจับปลาตัวแบบนี้ตัวนี้เอาไปได้หลุดเลยนี่จับคอมัน ตัวนี้ก็ถูกโตเลยเห็นมันกำ กำหูดขึ้นมา
ตาย
ตายมั้ง เซ่ ถ้าได้ตายดิ
ตายแล้ว
ใส่กันไหนมึงตกปลากูดูเห็นมั้งใส่สวยครับตัวนี้สี่หลังเลี้ยงเลย พยายามอย่างนี้กันหลังสุดท้าย
มึงยังไฟให้
หลังสุดท้ายก็ติดเนี่ย หลังนี้ว่าติดครับเดี๋ยว ที่หลังสุดท้ายว่าเป็นยังบ่มีหยัง โอเคครับว่าหันพี่น้อง หมานเลยครับ เลี่ยงกันเลยเลี่ยงหลังเลยครับสี่โตหาโตเลี่ยงกันเลย นี่ครับเอาโอเคบัดนี้สิขอเสียบเมียได้ครับพี่น้อง เสียบเมียยามหมดเหรอครับ ครับผมเช้านี้เฮากะมายามนะครับเมื่อคืนนี้ได้ไปเก้าตัวนะครับบ่ได้สรุปยอดเพราะว่าฝนตกไหลเลยครับเมื่อคืนนี้ยามรอบเดียว ยามเบ็ดเกือบบ่แล้วฝนเทลงมาบักแห้งเลยพี่น้อง เมียเช้านี้เฮากะมายามแล้วครับนี่เพิ่งจะยามไปหลังแรกข้างคุณน้องฟิวกับยางมาลัดครับ เมื่อคืนนี้น้องฟิวได้ไป7 โตครับ7 โต7 โตไม่ได้โตยังไงเลยครับปลาดุกก็มีครับของน้องฟิวครับอู้น้องฟิวดำๆขุ่มๆอยู่ เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ผมได้ไปเก้า เห็ดรถผู้ละโตกับน้องป้องครับ เมื่อคืนนี้ตามที่เห็นอยู่ในคลิปมันล่ะ
ปล่อยปลาปล่อยปลา
รถไป ปล่อยปลาครับตอนนี้เขาก็มาเริ่มยามแล้วนี่ฝนก็ตกอยู่ดีครับเนี่ยตอนนี้ปอกแป๊กปอกแป๊กแต่ว่าอากาศนี่ดีน้ำเต็มงั้นหน้าเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งครับอีหลี ตกมัดคืนเลยตกบักแห้งปลาเมื่อแรงนี่บืนขึ้นข้างเทิงมันหรอเมื่อแรงนี่ไปใส่นุ่นนะครับปลามันบืนขึ้นโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปลุ่นเสานี่กันเลยครับ แต่ นี่ครับแต้มหนึ่งครับ ที่ปูกิน
ปลายังกัดอยู่
ตัวใหญ่โผดใหญ่โพดบาท แต้มหนึ่งมาแล้วครับไล่อำทามเลยปลาคอน้อยปูกินไป เอาไปพูดเดี๋ยวฟิวก็ได้เตะเตะเตะ ฟิวก็ได้นะครับตัวหนึ่งคุณครับ ไปครับต่อ โกงคงหนุ่งเลยพี่น้องขั้นนี่ แต่ว่าคงสิบ่เหลือดอกโอ้เหลืออยู่ไว้มาเอาปลานี่ขั้นโกงเลยนี่ ปลาคอวะ
เป็นปันโบ
โอ้ยปลาขิงหามเลยกวนปลาคอ
เป็นปันโบ
ปลานิ่นโบงเลย เอาปลาขิงนี่แหละกวนปลาคอ
เป็นปันโบ
ปลาขิง <laughs> ไป
ของง่ายเหรอ
อดเอา มันกินหวกอิ่มมันเหรอ แค่นี้โกงคงลงเพื่อนพี่น้องแต่ว่าคงถือว่าเหลืออย่างโกงดีเดียวเฮ้ยปลาลุดนั่นน่ะปลาเลี้ยวเห็นยืนน่ะ
เนี่ย
นั่นน่ะซ่าลงไปเห็นตัวปลาคุณหนึ่งยืนไปเห็นดิ เห็นปะ
ตัวไปเลย
ตัวเนาะเห็นขั้นโกงเนาะ มาครับ รุดไปแล้ว อยู่หลังเข้าไป เราจะไปได้เจอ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 
ไป
ตายเล่นปะใส่กูดู ตายครับพี่น้อง ใส่สวยครับติดตะวันตายครับนี่ครับเบ็ดขั้นเบ็ดต่อไปเบ็ดผมบ่เห็นสองหลังครับอยู่ฝั่งห้างนี่ เสียไปทั้งสองหลังเลย ป้องหากันนะล่ะแล้วยังหาเบ็ดกันนะ
ถือไว้ยัง
เอาใส่ปลาใส่เห็ดใส่ดีๆเนี่ยเบ็ดแมวขึ้นไม่เห็ดดีๆเนี่ยไม่ซ่า เดี๋ยวผมหาเบ็ดกันนะครับพี่น้องสองหลังเลยเบ็ดผมเนี่ยมันตรงขามกันเนี่ยไม่ใช่จุดไปเห็นเบ็ดอะ หามึงดีๆกูดู นี่พี่น้องหลังนึง ปลาอยู่ยุ่นค่อยเห็นเนี่ยหมูบักคักเห็นว่า ซ่าลงไปตอนตายแล้วปลาอยู่ก็ตายแล้ว อยู่วะ อยู่บ่ป่า บ่อยู่ติ หมูบ่คักไปหาหลังหนึ่งนี่หลังนั้นก็สิเป็นแบบนี้หลายบายนี่ อยู่บ่ ถ้าหาปลาคนอยู่บ่ อยู่บ่ปลา
อยู่
เนี่ยมันมุดลงสิล่ะเนี่ยมันถือปลาแล้วมันโกงลงสิล่ะปลาเดี๋ยวนี้บ่อยู่บ่
ได้เห็นสวนเสือกก็มี สวนเสือกไม่เจอ
นี่ครับหลังนึงติดปลาเนี่ยหมดยืนไปลงไปเอาไอ้ลงไปบ่ได้มันเหมือน ค่อยๆเอาเด้อ เห็นไหมครับพี่น้อง
คือขั้นหลายแฮ
หูดขึ้นเลยหูดขึ้นเลย เห็นมันมีช่องให้หูดอยู่เอามือบ่แม่นเอามือใส่เสียกไหมเอามือกำเสียกปลาปากทางปากปลาไปแล้วหูดขึ้นมาอย่างนั้นแหละ โอเคครับไปหลังต่อไป ไม่เอาปลาตัวนี้หลังนี้จะติดอยู่นี่ครับพี่น้องนึบๆนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง ผมซุ่มมาเลยครับผมผ้าเบ็ดเวลาฟ้าเอานี่ปลาสิรุดก้อนนี่นึบๆอยู่นี่ ปลาดุกนี่ พอถอดเอาเฮ้ยหลังนี่หันถอดเอาไปนะ แล้วมาถอดเอาปลาตัวนี้ก้อนนี่ ปลาดุกนี่ โอเคครับ หลังนี้อยู่นี่เอาลงไปเอา นี่ครับตัวนี้ พันกอเขาลุ่มๆนี่ เอามาหลังลงไปเอา ไอ้มันบ่อยู่ไอ้มันหลุด เอาทิ้งไปหันก้อนลงไปเอาปลาก้อน ลงเลย ลงซ่าเอาปลาเลยผม มันพันกอเขา เห็นตัวปลามัน อยู่ให้ปลามันอยู่ เห็นปะ ที่ทางนั่นละ ปลาอยู่ดิต้องหันนะ ปลาหยัง เป็นไงปะ ขอเสียงแน่
ตั้งแต่เห็นนะ
ว่าเห็นยังไงนั่นไหมป่าไหม
แด่
นึบยื่นไหม นี่ปักมือป่อนป่องยื่นไหม
เนี่ย
ปลาดุกย่างดีต้นน่ะ เห็นปะ
แม่น
นี่หลุดเด้อ ปลาดุกครับพี่น้องใส่สวยใส่งาม กล้องกับครับหัวกับหาง พี่น้องเห็นสภาพว่าพี่เบ็ดผมเสียป้องย่างกายไปใส่นี่ปลายังอยู่นี่เห็นมั้ยนี่ ปลายังอยู่นี่นึบๆยื่นเบ็ดมันถอนทั้งสี่ครับเห็นปะ เนี่ยเว้นผมโบลิน ถอนเราไปนี่ตัวนี้ไปว่าได้ปลายังอยู่นี่ครับเห็นเบ็ดตีเงินปลายังอยู่นี่ปลาอยู่สี่เลย ไล่ไปเลยปลาเหลียอยู่เลยปลาอยู่เลยตัวนี้ ไอ้บอกว่าปลาอยู่คือปลาอยู่ไอ้เห็นเลยหัน ตีเงินเอาอยู่หันขั้นถอนทั้งสี่ละพี่น้อง ระดับขั้นถอนนะเห็นวะ ปลาอย่าง ปลาประทันรู้ไอเห็นเลยกอเขามันตีไงรู้เลยว่าปลามันอยู่กัน
ไปถึง
ตัวไงปะ เห็นตัวปลาไป ถอนเลยเสย เสยก็ดูโชว์ปลาก็ดู ตกใหญ่พี่น้องคุณนะขั้นถอนเลยเห็นปะ ดึงเลยดึงเลยจับเสียกไปจับเสียกปากปลาไปเห็นว่าดึงขึ้นมาเลยนั่นแหละโอเคครับเดี๋ยวผมยามหลังต่อไป
วันนี้ป่ะ
ครับสำหรับเสาร์นี่นะครับ
ขนาดสายพี่อีด้วยนี่
พี่อีแปด
ไอฟิวเก่าเก่าแต้มนะครับฟิวเก่าแต้มมันปะ
ขาดเลย แม่ครับ
ป้องเท่าใด ป้อง7ฟิวเก่าเมื่อคืนนี่ฟิวได้8แต้มคือเท่าไหร่
7
เมื่อคืนนี่7แต้มครับป้องได้
บ่รู้เลย
ประมาณ9แต้มนะครับก็ถือว่าหมานครับใส่หม่องเก้านี่ครับใส่หม่องเก้าเลยพี่น้องเงี้ยหัวหม่องเก้าครับก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดอีดีแหละครับพี่น้องเอามือแรงก็สิใส่แถวนี่แหละครับเรื่องเก้าเงี้ยหัวคือเก้าครับยังไงก็ฝาก ติดตามเขาได้เลยครับผมสุดยอดอีดีครับ
เมื่อกี้กินวันนี้
ไปเอา